สวัสดีครับผมเจอกัน ตลาดเมืองลิงด้วยครับมาถึงตลาดแล้วพี่น้อง ตลาดปั๊มน้ำมันด้วยครับ จะเป็นพื้นปูนแบบนี้ มื้อนี้อากาศร้อนแห้งเด้อพี่น้องอากาศค่อนข้างร้อนเลยครับมื้อนี้ ส่ำเดือนเมษาเลย ผักของเฮามามื้อนี้ก็มีขึ้นฉ่ายด้วยครับขึ้นฉ่ายแล้วก็มี ผักหมขาว ตัวนี้เป็นผักปลูกด้วยครับปลูกไว้ หว่านไว้แปลงหนึ่งแต่ว่าเกิดน้อยเดียวพี่น้อง บ่ค่อยเกิดด้วยครับ แล้วก็มีผักชีจีน หอมผักชีด้วยครับแล้วก็มี ผักชีลาว แล้วก็มีแก้วอิตาลีด้วยครับผม อากาศร้อนเปรี้ยงๆเลยพี่น้องมัน พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มมาหลายแล้วด้วยครับ ทางนี้ปลาทู <laughs> ร้อนมากเป็นข้างหลังเนี่ยจะเป็นโซนเสื้อผ้าด้วยครับ ฝั่งนี้อาหารการกิน มื้อนี้ก็มีบอลมานำคือเก่าเด้อพี่น้อง บอลก็มาขายพอได้ ค่ากับข้าวนะครับพอได้ค่าที่เพิ่น <laughs> ประเดิมประเดิมครับประเดิม ทุกอย่าง10 บาทเลยครับพี่น้อง หอมผักชี10 บาท มื้อนี้สลัดแก้ว ต้นใหญ่เด้อครับมื้อนี้เพราะวันนี้จับถือต้นหน่อยอยู่ <laughs> ก็ใช่พี่น้องเบิ่งต้นใหญ่อันนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วเด้อครับนี่ เพราะว่าอากาศเขาร้อนนะพี่น้อง นี่แหละ สลัดแก้วเด้อพี่น้อง
ซื้อมาเลยครับปลาทูจ้ะ
แก้วอิตาลี
แกกินแกก็ได้รู้รักษาตัวแกดี แกว่าให้
ผักเคียวก็มีมาเด้อพี่น้องมื้อนี้มีมาบ่หลายปานใดครับ ผักทุกอย่างก็เริ่มร่อยๆแล้วพี่น้องรอ หลังจากมื้อนี้ก็สิอีกหลายๆมื้อเด้อพี่น้องกว่าที่จะออกตลาดอีกเนาะประมาณ ไม่ใช่เกือบ10มื้อพุ่นบ่ ผัก แต่ก็เหลืออยู่สวนอยู่ดอกผักสลัดแก้วเหลืออยู่บ่หลายปานใด หอมผักชีก็เหลืออยู่ แต่ผักเคียวนี่มื้อเช้ามื้อก็ออกให้เก็บเรื่อย ปลูกคุ้มค่าแต่ผักเคียวแหละพี่น้อง
ปลูกเดียวเนาะ
ปลูกเทื่อเดียวแล้วเลย
เก็บได้ตลอด
เห็นมี FC เขาเมนมาว่าอยู่ได้2 ปีเนาะแม่นบ่
มันเฮามันอยู่ได้บ่ล่ะฮ้อนปาน
จากของเฮาอาจจะอยู่บ่ได้ถึง2 ปี <laughs> อากาศร้อนเกินพี่น้อง บ่เป็นหยังครับปีหน้าปลูกเอาใหม่ครับ เดี๋ยวสิหาพันธุ์ใหม่มาปลูกนำอีกอยู่ มันมีอีกใบยาวๆไหมเรียวๆแม่นบ่ ใบยาว ผักบ่จ้า
ปลาทูไหมจ้า
เนี่ยทางนี้ปลาทู
พ่อขารอเนาะ
แน่
พ่อขาปลาทูไหม
โอ้
เออโอ
โอ้ยพ่อขาพัก้เนี่ยมานำเว้ย
ย ลงดีใจเบิด
ว่าแต่พักเมียมันนะ
กินอะไรครับเย็นนี้กินอะไรครับ
อยากกินปลาทูฟรี
นี่เอาไปใส่กันนี่ยันบ่พ่อ
ไปกินปลาทูฟรีเอาอะสิซื้อให้เอาแต่หัวมันเด้อ
ว่าจะเอ้ยเขาซื้อปลานิลมาแต่แล้ว
เอานี่
กะว่าจะเมี่ยงปลาทูสักหน่อยเขาก็เอ้ย
<laughs>
เมื่อกี้หาถามว่าแม่บ้านไปไหน ที่แท้แม่บ้านไปซื้อปลาเผาไว้รอนี่เอง
โอเคเลยใช่ไหมตาออส
<laughs> โอเคไหม
นี่เอาไปกินกับปลาเผา
อย่าลืมเข้าไปหาเขาเด้อเขาสั่งไว้เนี่ย
จ้า ฮะ
เขาสั่งเขาซื้อไว้ไรในตู้เย็นอุตส่าห์ไว้
เยอะไหม
เฮ้ย
เยอะไหม
ขวดเดียว
ใช้วันนี้ขวดเดียวแล้วจะมาเรียกทำไม
เขาเรียกให้ไปซื้อซอย
แล้วขาว
บอ เขาซื้อสร้างอะไร
แล้วขาว
สิ
เหล้าขาวแล้วเขาจะไปกินมันต้องสีที่ตะออด
ยังไม่เห็นอาหารทะเลมา
เออเพิ่
แม่สองเข่ง
นเคยรู้แน่
ซื้อไปเก็บไว้พรุ่งนี้ไม่ได้ทาน
ปตีบ่นี่
เอาสองเข่งนั่นแหละ
เออปตีล่ะเนี่ยผักขม
ปลา
ผักขมผักขม
เนาะ
ป้าอย่างขาว
ผักขม
ครับผักขมขาว
ก็มาอีก
ปตีปตีปตีเทิม
ภาษาเขมรบ่ครับ
ปตี
ปาตี้อ๋อเดี๋ยวผมก็ลืมแต่เดี๋ยวนี้เลย
ขอบคุณมากครับแล้วมัน
ถ้าพูดภาษาไทยก็ผักขมป๊อปอายจ้ะ
ครับ อ๋อ
แล้วจอยไม่มาเหรอ
ผักโขมผักโขม
สลับ นะจะอยู่ใส่
อยู่โนนจำปาครับ
โอ้ นึกที่แรกนึกไปนู่นจับ
โนนจำปานี่
เฮ้ย
ไปบ้าน
<laughs> ทำไม
นนท์สปาก็มันเด่นปตีเนาะ
อันนี้เป็นลูกเลียว
ไปมาตรงนี้ถูกกว่า
บอกคนเที่ยวคนเลี้ยว
<laughs>
คนเลี้ยวคนเลี้ยวคนเลี้ยว
เลียว โกนเลียว ต้นไม้ก็ขายนะครับ
ขายหมดทุกอย่างค่ะ
ขายหมดเลย
ขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่างที่มี
จ้า
แถมพ่อค้า
พ่อค้าก็ขายครับถ้าได้ราคา
แถม
ซื้ออันนี้ไปทำเมี่ยง เงินนะ
แล้วกันครับ
โอเค
<laughs> ซื้อปลาทูก่อน
อันนี้
ตัวใหญ่ๆ
อันนี้50จ้ะ
ใส่เรือทุ่ม
เอาสักสองตัวเดี๋ยวให้พี่แหม่มทำเมี่ยงให้กิน
มาทำแม่กินก็กินด้วยกันนี่เอาไปอันหนึ่งใช่ไหม
ก็นั่นแหละ ใช่ใช่
เออมันบอกว่าต้องใช้ให้เป็น
เอาเลยซื้อปลาทูไปเยอะๆนี่
อันนี้ อย่าซื้อผมเลย
เงิน 1,000นี่
ผมเพิ่งได้แค่ร้อยเดียว
เงินตีอีกแล้ว เงินตีกับแบงค์
อันนี้เดี๋ยว
เท่าไหร่คะ
จะติดไว้ก่อน100
100ครับ
100
ร้อยเดียวเอง
ได้
มี80มีแต่แบงค์พันเดินซื้อของ
เดี๋ยวฝากไว้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
ครับผม
เดี๋ยวไปซื้อของก่อน
ครับครับครับ
ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวก็มา
เอาเบอร์โทรไปก็ได้ครับ
เดี๋ยวไปแลกก่อน
ไปไกลซะด้วยนะเนี่ยไปอิสราเอลเชียว
บ่
<laughs> ออกที
ขาลัดแล้ว
ไปไกลมาก
ขาลัด จ้า
นี่กินเมี่ยงอร่อยอยู่นะ
โว้ย
กรอบมากเลย
หายากผักนี้ บ่ค่อยมีดอก
ผมจะไปขโมยสูตรแล้วเนี่ย
ไปเลยขโมยเลย
คุณใส่ปุ๋ยอะไรถึงได้งามขนาดนี้
<laughs> ขี้งัวล้วนๆ ใส่ไปเลยขี้งัวไม่ผิดหวัง อากาศยังร้อนอยู่เลย ผม
ไม่ได้ผสม
อ๋อปลาทู <laughs> ปลาทู
งาน ออกกล้องเถอะ
ปลาทูอยากออกกล้อง
ถ้ามันไหล
ใหญ่ใหญ่
ผักโขมขาวพี่น้อง ผักโขมผักโขม
เหลือจากเดียวเหลือมัดเดียวนี่บ่
ตัวสอง
ผมขายอยู่ 55ผมให้ลดให้ได้ 5 บาท
เหลือสองมัด 10 บาท
บ้านเฮาก็เอิ้นผักหม
แม่น
คนไทยเขาก็เอิ้น
เมื่อกี้เขมรเพิ่นเอิ้นหยังก่อน
ผักโขมขาวจักคอมเมนต์ลงหัวค่ะ
ยังกี้กี้หยังบุญลืมแล้ว <laughs> ลืมจอย
หอมผักชีค่ะ
มาตลาดต้องมีแอลกอฮอล์มาพร้อมเลยพี่น้อง
400ครับ
ฆ่าเชื้อนะครับ ช่วงนี้โควิดก็ระบาดหลายนะครับ
450อุ้ยแต่กระดาษก็ยังกรอบเลย
อะไรกรอบครับ
คะน้าหก
งั้นรอไอ้รอไอ้นี่เกิดไปสักมัดหนึ่ง
ไม่ลองใบหยิกๆดูนะ
ลองดู
เป็นผักที่
เคลเคล
ประโยชน์เยอะมากเขาว่า
เอาไปผัดก็ได้นะ
ผมให้ลมร่องร่องหมดแล้ว
ลองดู
กินเมี่ยงเนาะ
นี่ไปขายบ้านเชือกถ้าทางจะขายดีนะ
ไหน
บ้านเชือก
มันไกล
ฮะ
มันไกล
โอ้โห
มันไม่คุ้มค่าน้ำมันรถผม <laughs>
นี่ครับ
พ่อค้าปลาหมึกมาอุดหนุน50 บาท60 บาท
60
ขอบคุณมากๆครับ
อันนี้อะไรครับผม
อันนั้นผักขม
หอม
เห็นไหมป้าบายป้าบายที่กินสมัยแต่ก่อนน่ะ
ผักขมผักขม ผักขมขาว
ถ้ากินแล้วพลังจะเยอะ <laughs>
ลองเยอะมากๆเลย
กินแล้วพลังเยอะ
อันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเอาตังค์ให้ครับ
จ้ะ
ครับครับผม
ดูก่อนครับ15 บาท 30 35เลยจ้า
ยายเดือน
เขาทับ
กูว่ากูบ่ไปดอกบ้านตะกู
เป็นอย่างเป็นจะบ่ไป
จะให้
สร้างนะ
กูยากโอ้ หัวโควิด
<laughs> นี่ผักชีแล้วก็เท่าไหร่ 10 บาทให้กันครับ
อันนี้รวม อ๋อมีแต่แบบรวม50
อืม โอเค ขอบคุณครับ
คุณค่ะ
จ้า อ่าอันนี้หนึ่งอัน ผักชีลามัดเท่าไหร่นี่
10 บาทจ้า
นะ20นะ
ครับผมขอบคุณครับ 2 มัด 20ครับ มัดเดียว10 บาท ทอดปู งามคือคนซื้อแหละ
เอาไปเห็นอย่างกินดีบ่ แล้วก็มันบ่มีแนวสียำ เอาอย่าง ชอบเจ้าบ่าว
10 บาทครับ
ฉันรอรู้จักว่าเรา นาเกล ไม่กั้นกันเรา ที่บาท
10 บาทครับ
กำลังท้องเนาะ ที่ลาวใคร ที่ลาวจับ ไม่ทันเหรอ คมไหมคะนี่
ติดตลาด
เอา ไปดึงกำลังทางของมัน
10 บาทครับ
ไอ้น้องนั้นมาซื้อได้ยังวันนี้น้อง
กินปน
ลองดู ไม่เคยกินนะเห็นหน้าตามันเป็น
บอลบ่ทันได้ขายเพราะต้นนะครับมื้อนี้ สิได้บ่บอลมื้อนี้
บ่อนเงียบ
<laughs> บอลเงียบมื้อนี้บอลเงียบ
จะบอกวิทยานะ
ขายผักผักขายดีนะครับ ผักไก่เบิดแล้ว
แบบเดียวอะครับ เท่าไหร่คะ
ตอนนี้เหลือ ขึ้นฉ่ายได้พี่น้อง3มัดครับ เหลือขึ้นฉ่าย3มัดสุดท้ายอีกแล้วนี่
อันละ10 บาทนี่ไง เออหอมก็ได้หอมก็ได้ เอาเหรียญไว้
หมดแล้วครับ สุดท้าย ทุกครั้งจะต้องเป็น3มัดยี่ <laughs> แต่วันนี้บอลก็จะบ่ได้ขายหรอกเนาะ
มันนี่เงียบครับ
วันนี้เงียบ บอลบ่ได้ขายจ้างต้นเลยพี่น้อง พอสิเอาบอลมาขายพอได้ค่าที่เอง มื้อนี้ปกติบอลจะขายดีเลยครับมาทุกครั้ง ที่ขายได้อยู่แต่มีมื้อนี้บ่ได้ขาย มื้อนี้ก็อีกหลายมื้อแล้วพี่น้องกว่าจะได้ออกตลาดเพราะว่าผักบ่ทันใหญ่เนาะ อีกหลายมื้ออยู่ ก็รอชมคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้องบางทีมื้อใส่ปุ๋ยข้าวโพดครับผม พี่น้องก็รอชมคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้อง
พาไปซับดอกกระเจียว
ซับดอกกระเจียวในป่า อาจจะมีเนาะ
นี่เห็นว่ามันกำลังขึ้นจอว่าโมเมนต์ป้านนี่ว่ามันใหญ่
คนก็เริ่มสิไหว้ๆแล้วเด้อพี่น้องคนเริ่มเบิด
ฮัลโหล
นี่มาใส่หน่อไม้ด้วยแล้วนะล่ะ
หมดแล้ว